สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ TKD ถอดรหัสผู้นำ รายการที่จะพาคุณไปสำรวจประวัติศาสตร์ ขุดคุ้ยชีวประวัติของบุคคลระดับโลก แล้วนำมากลั่นกรองเป็นบทเรียนวิชาบริหารที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในโลกการทำงานยุคปัจจุบัน กับผมที่จะรับหน้าที่เป็นเพื่อนคู่คิด พลิกตำราประวัติศาสตร์ให้เป็นคัมภีร์วิชาธุรกิจในมือคุณ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับที่ต้องตื่นเช้าไปทำงานด้วยความรู้สึกอัดอั้นตันใจ ไม่ใช่เพราะงานหนัก ไม่ใช่เพราะเงินน้อย แต่เป็นเพราะระบบในองค์กรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำดีแทบตายก็สู้คนใกล้ชิดเจ้านายไม่ได้ หรือบางครั้ง คุณอาจจะเห็นคนที่มีความสามารถ เก่งกาจมีไฟ แต่กลับไม่มีที่ยืน ไม่ได้รับโอกาสให้เติบโต เพียงเพราะเขาไม่ได้จบนอก ไม่ได้มีนามสกุลดัง หรือไม่ได้เป็นเด็กปั้นของผู้บริหาร จนสุดท้ายองค์กรของคุณก็เต็มไปด้วยคนที่อยู่เป็นมากกว่าคนที่ทำงานเป็น ปัญหาเรื่องระบบเส้นสาย ระบบอาวุโสหรือการเมืองในที่ทำงาน เป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินศักยภาพของทีมงานมาทุกยุคทุกสมัย แล้วเชื่อไหมครับว่าปัญหานี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในห้องประชุมติดแอร์บนตึกสูงระฟ้า แต่มันเป็นปัญหาคลาสสิกที่มนุษยชาติเผชิญมานับพันปี วันนี้ผมอยากชวนคุณย้อนเวลากลับไปไกลถึง 800 ปี กลับไปสู่ทุ่งหญ้าสเตปอันเวิ้งว้างและหนาวเหน็บของมองโกเลีย เพื่อไปถอดรหัสความคิดของผู้ชายคนหนึ่ง ที่โลกจดจำเขาในฐานะจอมทัพผู้โหดเหี้ยม ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และทำลายล้างอารยธรรม แต่ถ้าเราลองวางภาพจำเหล่านั้นลงชั่วคราว แล้วสวมแว่นตาของนักบริหารมองเข้าไป เราจะพบว่าชายคนนี้ คือผู้ปฏิวัติระบบการบริหารทรัพยากรมนุษย์ หรือ HR คนแรก ๆ ของโลก เขาคือคนที่กล้าทุบทำลายกำแพงแห่งชนชั้น แล้วประกาศก้องว่า ในองค์กรของเขา ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่นามสกุลพ่อ ไม่ได้อยู่ที่เผ่าพันธุ์ แต่อยู่ที่ฝีมือและผลงานเท่านั้น ชายคนนี้คือเจงกิสข่าน เรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มต้นในวันที่เขายิ่งใหญ่เกรียงไกรบนหลังม้า แต่มันเริ่มต้นในวันที่เขาไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่ชื่อเจงกิสข่านด้วยซ้ำ ในเวลานั้นเขามีชื่อว่าเตมูจิน เด็กชายที่เกิดมาพร้อมกับก้อนเลือดสีดำในกำมือ ซึ่งหมอผีทำนายว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แต่ความเป็นจริงในชีวิตวัยเด็กของเขากลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ท่ามกลางทุ่งหญ้าที่ลมหนาวพัดกรีดผิวหนัง อุณหภูมิติดลบจนน้ำแข็งเกาะที่ขนตา เตมูจินเป็นลูกสายหัวหน้าเผ่าที่ดูเหมือนจะมีอนาคตสดใส แต่แล้ววันหนึ่ง พ่อของเขาถูกศัตรูวางยาพิษจนเสียชีวิต ทันทีที่เสาหลักล้มลง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความเห็นอกเห็นใจจากลูกน้อง หรือความจงรักภักดีที่พ่อของเขาสั่งสมมา แต่มันคือการเทขายหุ้นทิ้งแบบไม่ใยดี สมาชิกในเผ่ามองว่า การต้องมานั่งเลี้ยงดูเด็กกำพร้าและหญิงม่ายเป็นภาระที่ไร้ผลตอบแทน พวกเขาได้ตัดสินใจทิ้งครอบครัวของเตมูจินไว้กลางทุ่งหญ้า เก็บข้าวของ ต้อนฝูงสัตว์ แล้วอพยพจากไป ทิ้งให้เด็กและผู้หญิงต้องเผชิญกับความอดอยากและความตาย นี่คือจุดต่ำสุดที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ถ้าเปรียบเป็นธุรกิจ นี่คือสภาวะที่บริษัทแม่ล้มละลาย ผู้ถือหุ้นถอนทุน ทีมงานลาออกยกทีม เหลือแต่เพียงตัวตึกเปล่าๆกับหนี้สิน และคู่แข่งที่จ้องจะซ้ำเติม เตมูจินในวัยเด็กต้องเรียนรู้บทเรียนแรกของการเป็นผู้นำ นั่นคือ โลกนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้อ่อนแอ และความจงรักภักดีแบบดั้งเดิมที่ผูกติดกับตัวบุคคลนั้นช่างเปราะบางเหลือเกิน
ครอบครัวของเตโมจินต้องขุดรากไม้ กินหนูนา และล่าสัตว์เล็กเพื่อประทังชีวิต ความแค้นและความเจ็บปวดจากการถูกทอดทิ้งหล่อหลอมให้เตมูจินตั้งคำถามกับระบบสังคมแบบเดิม สังคมมองโกในยุคนั้นยึดถือระบบชนชั้นอย่างเคร่งครัด ใครเกิดเป็นลูกหัวหน้าเผ่าก็จะได้เป็นหัวหน้า ใครเกิดเป็นคนเลี้ยงม้าก็จะเป็นคนเลี้ยงม้าไปจนตาย ความสามารถไม่มีความหมายเท่าชาติกำเนิด นี่คือ pain point หรือจุดเจ็บปวดที่เตมูจินมองเห็น เขาเห็นว่าระบบนี้มันล้มเหลว เพราะเมื่อถึงเวลาวิกฤต คนเหล่านี้ไม่ได้ภักดีด้วยใจ แต่ภักดีเพราะผลประโยชน์และอำนาจชั่วคราวเท่านั้น ในระหว่างที่เขากำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เตมูจินเริ่มสร้างทีมเล็กๆของเขาขึ้นมา ซึ่งก็คือพี่น้องในครอบครัว แต่ความขัดแย้งก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อเบกเตอร์พี่ชายต่างแม่ เริ่มทำตัวเป็นหัวหน้าครอบครัว และแย่งอาหารที่เตมูจินล่ามาได้ ในบริบทของการสร้างทีม นี่คือปัญหาระดับคอขาดบาดตาย เมื่อคนในทีมเริ่มขัดแย้ง แย่งชิงทรัพยากร และไม่เคารพกติกา เตมูจินตัดสินใจทำในสิ่งที่รุนแรงและเด็ดขาด เขาและน้องชายร่วมกันสังหารเบกเตอร์ แม้เหตุการณ์นี้จะดูโหดร้ายและผิดศีลธรรมในสายตาคนยุคปัจจุบัน แต่ถ้าเรามองในมุมของการบริหารอำนาจในสภาวะอนาธิปไตย นี่คือการจัดระเบียบองค์กรใหม่ หรือ restructuring เพื่อกำจัดความขัดแย้งภายใน และสร้างเอกภาพในการบังคับบัญชา เตมูจินกำลังส่งสัญญาณว่า ในองค์กรของเขา กฎระเบียบและความยุติธรรมในการแบ่งปันทรัพยากร เป็นเรื่องที่ละเมิดไม่ได้ แม้แต่พี่น้องก็ไม่มีข้อยกเว้น หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการเอาตัวรอดมาได้ เตมูจินเริ่มเติบโตเป็นหนุ่ม และเริ่มฉายแววผู้นำที่แตกต่าง เขาไม่ได้ต้องการแค่กอบกู้เผ่าของพ่อคืนมา แต่เขาต้องการสร้างสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาเริ่มรวบรวมผู้คน แต่ไม่ได้ใช้วิธีเดิมๆ ที่เน้นการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ หรืออ้างสิทธิ์ตามสายเลือด เขาเริ่มมองหาคนที่มีแวว ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครมาจากไหน จุดแตกหักทางความคิดที่ชัดเจนที่สุด เกิดขึ้นเมื่อเตมูจินต้องแยกทางกับจามูคา เพื่อนรักร่วมสาบาน หรือที่ชาวมองโกเรียกว่าอันดา จามูคาคือตัวแทนของผู้นำแบบอนุรักษ์นิยม เขามาจากตระกูลสูงศักดิ์ เชื่อมั่นในระบบชนชั้น เขาบริหารงานโดยให้ความสำคัญกับหัวหน้าเผ่าย่อย ให้เกียรติคนตามยศถาบรรดาศักดิ์ วิธีคิดของจามูคาคือ ถ้าคุณดูแลหัวหน้าเผ่าดี หัวหน้าเผ่าจะคุมลูกน้องให้คุณเอง ฟังดูคุ้นๆไหมครับ นี่คือระบบบริหารจัดการแบบบนลงล่าง หรือ top down ที่เราคุ้นเคยกันดี แต่เตโมจินกลับคิดต่างออกไป เขาเห็นว่าระบบของจามูคามีช่องโหว่ เพราะหัวหน้าเผ่ามักจะกอบโกยผลประโยชน์ไว้ที่ตัวเอง ลูกน้องระดับล่างที่ทำงานหนักกลับไม่ได้ส่วนแบ่งที่เหมาะสม นำไปสู่ความไม่พอใจสะสม เตมูจินจึงเลือกใช้วิธีการที่เรียกว่า การกระจายรายได้สู่ปฏิบัติงานจริง เวลาที่เขาชนะศึกหรือล่าสัตว์มาได้ เขาจะไม่แบ่งของรางวัลให้เฉพาะนายกองหรือหัวหน้าหน่วย แต่เขาจะจัดสรรปันส่วนให้กับทหารเลวทุกคนอย่างทั่วถึง รวมถึงดูแลครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตด้วย นี่คือนวัตกรรมการบริหารที่สุดโต่งมากในยุคนั้น ลองนึกภาพบริษัทหนึ่งที่ CEO ประกาศว่าโบนัสปีนี้จะไม่จ่ายตามตำแหน่ง แต่จะจ่ายตามผลงานจริง และพนักงานระดับล่างที่มีผลงานดี อาจจะได้โบนัสมากกว่าผู้จัดการที่นั่งเฉยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนระดับรากหญ้า คนเลี้ยงม้า ทหารเลว หรือแม้แต่ทาสเริ่มทยอยหนีจากเผ่าของจามูคา และหัวหน้าเผ่าอื่นๆ เพื่อมาเข้าร่วมกับเตมูจิน เพราะเขาเห็นโอกาส โอกาสที่จะลืมตาอ้าปาก โอกาสที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม และโอกาสที่ชีวิตจะดีขึ้นตามความขยัน ไม่ใช่ตามบุญวาสนา เตมูจินกำลังสร้าง StartUp ที่ชื่อว่ามองโก โดยมีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง คือระบบคุณธรรม หรือ Meritocracy เขาไม่สนว่าคุณเคยเป็นทาสของใคร ไม่สนว่าพ่อคุณเป็นใคร ถ้าคุณยิงธนูแม่น คุณจะได้เป็นหัวหน้าหน่วยยิงธนู ถ้าคุณวางแผนรบเก่ง คุณจะได้เป็นเสนาธิการ เขาเริ่มโปรโมทคนจากความสามารถล้วนๆ
มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนปรัชญานี้ได้ดีที่สุด และกลายเป็นตำนานเล่าขาน คือเรื่องราวของเจเบ ในการรบครั้งหนึ่ง เตมูจินเกือบตาย เพราะถูกยิงด้วยธนูเข้าที่คอ หมาของเขาล้มลง แต่เขารอดมาได้ หลังจากชนะศึก เขาให้เชลยศึกมายืนเรียงแถวแล้วถามว่า ใครเป็นคนยิงม้าของข้า ซึ่งจริงๆ เขาโดนยิงที่คอ แต่เขาเลี่ยงบาลีเพื่อรักษาเกียรติ ปกติแล้วคนที่ทำร้ายแม่ทัพต้องถูกประหารทันที แต่มีทหารหนุ่มคนหนึ่งก้าวออกมา ยืดอกยอมรับอย่างกล้าหาญว่า ข้าเองเป็นคนยิงธนู และข้าตั้งใจยิงที่คอท่านไม่ใช่ม้า ถ้าท่านจะฆ่าข้าก็แค่ทำให้ดินเปื้อนเลือดทหารเลวคนหนึ่ง แต่ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า ข้าจะเป็นธนูที่แม่นยำที่สุดให้แก่ท่าน วินาทีนั้นถ้าเป็นผู้นำแบบเก่า ทหารคนนี้คงหัวหลุดจากบ่า แต่เตมูจินกลับมองเห็นบางอย่าง เขาเห็นความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และฝีมือที่หาตัวจับยาก เขาตัดสินใจไว้ชีวิต เปลี่ยนชื่อทหารคนนั้นเป็นเจเบ ที่แปลว่าลูกธนู และแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ จากเชลยศึกที่เกือบถูกประหาร เจเบ กลายเป็นหนึ่งในสุนัขสงครามที่เก่งกาจที่สุดของอาณาจักรมองโก พิชิตดินแดนมากมายให้เจงกิสข่าน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการ ไม่ดูนามสกุล แต่ดูที่ผลงาน และการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรด้วยใจที่เปิดกว้าง การกระทำของเตมูจิน เป็นการส่งสารที่ทรงพลังไปทั่วทุ่งหญ้าสเตปว่า ที่นี่ความสามารถคือใบเบิกทางเดียวสู่ความสำเร็จ สิ่งนี้ทำให้กองทัพของเขาไม่ใช่แค่การรวมตัวของคนเถื่อนที่บ้าเลือด แต่เป็นองค์กรที่รวบรวม talent หรือคนเก่งจากทุกสารทิศ คนเก่งที่เคยถูกกดทับด้วยระบบชนชั้น คนเก่งที่เคยหมดไฟเพราะเจ้านายไม่เห็นค่า ต่างมุ่งหน้ามาสู่องค์กรแห่งนี้ กองทัพของเตมูจินจึงเต็มไปด้วยนวัตกรรมทางกลยุทธ์ เพราะทุกคนกล้าเสนอความคิด ทุกคนรู้ว่าถ้าทำดีแล้วจะได้ดี กองทัพของเขาจึงมีความคล่องตัว หรือที่สมัยนี้เราเรียกว่า agility สามารถปรับเปลี่ยนแผนการรบได้ตลอดเวลา เพราะอำนาจการตัดสินใจไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่คนบนหอคอยงาช้าง แต่กระจายไปสู่คนที่มีความสามารถหน้างานจริง แต่เส้นทางสู่การเป็นเจงกิสข่านไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ การที่เขาฉีกกฎประเพณี และท้าทายอำนาจเก่าทำให้เขาตกเป็นเป้าโจมตี จมุขาเพื่อนรักที่กลายเป็นศัตรูแค้น มองเห็นว่าเตมูจิน คือภัยคุกคามต่อระบบชนชั้นขุนนาง สงครามระหว่างระบบเก่ากับระบบใหม่ จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันไม่ใช่แค่การรบเพื่อแย่งชิงทุ่งหญ้า แต่มันคือสงครามทางอุดมการณ์ระหว่างระเบียบโลกเดิมที่คนรวยรวยขึ้น คนจนจนลง กับระเบียบโลกใหม่ที่ทุกคนมีสิทธิ์กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ความพ่ายแพ้ในศึกแรก ๆ เกือบทำให้เตมูจินต้องจบชีวิตลงได้ แต่ความพ่ายแพ้นั้นกลับเป็นบทเรียนล้ำค่าที่ทำให้เขาต้องกลับมาทบทวน และออกแบบโครงสร้างองค์กรให้ละเอียดยิ่งขึ้น เขาไม่ได้ต้องการคนเก่งเท่านั้น แต่เขาต้องการระบบที่จะผสานคนเก่งร้อยพ่อพันแม่ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เขาเริ่มสร้างระบบการจัดตั้งกองทัพแบบทศนิยม หรือระบบ10ซึ่งเป็นรากฐานที่ทำให้กองทัพมองโก กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก ระบบนี้ทำงานอย่างไร ทำไมมันถึงทำลายกำแพงความแตกต่างทางเผ่าพันธุ์ได้ และที่สำคัญ เจงกิสข่านใช้วิธีจิตวิทยาแบบไหนในการซื้อใจคนนับแสนให้ยอมตายแทนเขาได้บ้าง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องการทหาร แต่มันคือสุดยอดวิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์ และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราต้องถอดรหัสกันต่อ เพราะเมื่อคุณเข้าใจกลไกนี้ คุณจะมองเห็นภาพซ้อนทับขององค์กรยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือ Tesla ที่ล้วนมี DNA ของวิธีคิดแบบมองโกซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัว การเดินทางของเตมูจิน จากเด็กที่กำก้อนเลือด สู่ผู้นำที่กำลังเขย่าโลก เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เขากำลังจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้สร้างผู้ตาม แต่สร้างผู้นำคนอื่นๆขึ้นมา และอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของเขาไม่ใช่ดาบหรือธนู แต่มันคือระบบที่เขาออกแบบขึ้นมากับมือ ระบบที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นตำนาน ระบบที่ทำให้คนตัวเล็กๆ กล้าที่จะฝันใหญ่ และพร้อมจะวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต แต่ระบบนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเราจะนำมาประยุกต์ใช้กับทีมงานของเราในวันพรุ่งนี้ได้อย่างไรบ้าง
คำตอบอยู่ที่นวัตกรรมการจัดองค์กรที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ทรงประสิทธิภาพอย่างเหลือเชื่อ นั่นคือระบบ 10 หรือที่ในภาษามองโกลเรียกว่าอาบัน เจงกิสข่านไม่ได้จัดทัพตามความสนิทสนม ไม่ได้ให้คนเผ่าเดียวกันอยู่ด้วยกันเพื่อความอุ่นใจ แต่เขาทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เขาใช้วิธีการทุบทำลายโครงสร้างสังคมแบบเดิมทิ้งให้หมด โดยการแยกคนจากเผ่าเดียวกัน แยกพ่อลูก แยกพี่น้อง และจับมาผสมปนเปกันใหม่ จัดตั้งเป็นหน่วยย่อยที่สุดคือหน่วยละ10 คน โดยใน 10 คนนี้อาจจะมาจากคนละเผ่าที่เคยเกลียดขี้หน้ากันมาก่อน เคยทำสงครามกันมาก่อน แต่เมื่อถูกจับมารวมอยู่ในหน่วยเดียวกัน พวกเขามีทางเลือกเดียวคือต้องสามัคคีกัน เพราะกฎเหล็กของเจงกิสข่านระบุไว้ชัดเจนว่า หากคนหนึ่งในหน่วย 10 คนนี้วิ่งหนีทัพ อีก 9 คนที่เหลือจะต้องถูกประหารชีวิตทั้งหมด ในทางกลับกัน หากทั้งหน่วยสู้ตายและทำผลงานได้ดี ทุกคนก็จะได้รับรางวัลเท่ากัน นี่คือจิตวิทยาการบริหารที่ลึกซึ้งมากครับ ในโลกธุรกิจปัจจุบันเรามักเจอปัญหาที่เรียกว่าไซโล หรือการที่แต่ละแผนกแต่ละฝ่ายต่างคนต่างอยู่ ไม่คุยกัน หรือถึงขั้นขัดแข้งขัดขากันเอง ฝ่ายขายโทษฝ่ายผลิต ฝ่ายการตลาดโทษฝ่ายบัญชี เพราะต่างคนต่างยึดถือผลประโยชน์ของเผ่าหรือแผนกตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่เจงกิสข่านทำลายกำแพงเหล่านั้นลง ด้วยการสร้างเป้าหมายร่วมและชะตากรรมร่วมขึ้นมาแทนที่ เขาเปลี่ยนความจงรักภักดีที่เคยมีต่อหัวหน้าเผ่า ให้กลายเป็นความจงรักภักดีต่อทีม และต่อผู้นำสูงสุดเพียงคนเดียว เมื่อทหาร10 คนนี้ต้องกินนอนด้วยกัน รบเคียงบ่าเคียงไหล่ และรู้ว่าชีวิตของตนแขวนอยู่บนการกระทำของเพื่อนข้างๆ ความบาดหมางในอดีตก็ถูกละลายหายไป กลายเป็นความผูกพันที่เหนียวแน่นยิ่งกว่าพี่น้องท้องเดียวกันเสียอีก
จากหน่วย 10 รวมกันเป็นหน่วยร้อย จากร้อยเป็นพัน และจากพันเป็นหมื่นคน ซึ่งเรียกว่าทูเวน โครงสร้างแบบขั้นบันไดที่ชัดเจนนี้ทำให้สายการบังคับบัญชาของมองโกล รวดเร็วและแม่นยำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คำสั่งจากเจงกิสข่านสามารถส่งตรงไปถึงทหารเลวที่แนวฟรอนต์ได้ภายในเวลาอันสั้น ผ่านระบบม้าเร็วที่วางเครือข่ายไว้ทั่วจักรวรรดิ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของระบบการสื่อสารในองค์กร ถ้าเปรียบเป็นบริษัท เจงกิสข่านคือ CEO ที่สามารถสื่อสารวิสัยทัศน์ไปถึงพนักงานระดับปฏิบัติการได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน และได้รับข้อมูลป้อนกลับ หรือ feedback จากหน้างานได้แบบเรียลไทม์ทำให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ทันท่วงที ผิดกับกองทัพยุโรปหรือจีนในสมัยนั้นที่เทอะทะอุ้ยอ้าย กว่าคำสั่งจะผ่านขุนนางแต่ละระดับก็สายเกินแก้เสียแล้ว ความน่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งของเจงกิสข่านคือ ความกระหายใคร่รู้หรือที่เราเรียกกันเท่ๆในยุคนี้ว่า GrowthMindset เขาไม่เคยอายที่จะยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ ในตอนที่กองทัพมองโกลเริ่มขยายอิทธิพลออกจากทุ่งหญ้า ไปเจอกับอารยธรรมจีนที่มีกำแพงเมืองสูงตระหง่าน ชาวมองโกลที่ถนัดแต่การขี่ม้ายิงธนูในที่โล่ง ถึงกับไปไม่เป็น พวกเขามองกำแพงเมืองด้วยความงุนงง ไม่รู้วิธีจะข้ามมันไป ถ้าเป็นผู้นำที่ยึดติดกับอีโก้ เขาอาจจะดันทุรังสั่งให้ทหารเอาหัววิ่งชนกำแพง หรือถอดใจกลับบ้านไปเลี้ยงม้าเหมือนเดิม แต่เจงกิสข่านเลือกทางที่ 3 เขาประกาศเฟ้นหาผู้เชี่ยวชาญทันที เขาถามหาคนที่รู้วิธีพังกำแพง โดยไม่สนว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร มาจากชาติไหน เมื่อเขารู้ว่าวิศวกรชาวจีนมีความรู้เรื่องเครื่องยิงหินและดินระเบิด เขาก็ไปจ้าง หรือถ้าพูดให้ถูกคือไปจับและเกลี่ยกล่อมให้มาร่วมงาน เขาให้เกียรติผู้เชี่ยวชาญต่างถิ่นเหล่านี้เทียบเท่าแม่ทัพมองโกล นี่คือหัวใจสำคัญของการขยายธุรกิจ หรือ Scale Up เจงกิสข่านรู้ว่าทักษะเดิมที่มีหรือ Core Competency ของทีมงาน คือการรบแบบกองโจร แต่มันไม่เพียงพอสำหรับการพิชิตโลก เขาจึงเติมเต็มส่วนที่ขาดด้วยการซื้อตัว talent จากภายนอก และเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นได้แสดงฝีมือเต็มที่ ผลลัพธ์คือกองทัพมองโกลกลายเป็นกองทัพลูกผสมที่น่ากลัวที่สุดในยุคนั้น เพราะมีทั้งความเร็วของม้า และเทคโนโลยีสงครามที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคนั้นเช่นกัน นอกจากระบบที่แข็งแกร่งแล้ว สิ่งที่ยึดโยงใจคนนับแสนให้ยอมตายถวายหัวให้เจงกิสข่านได้ คือภาวะผู้นำที่กินใจ ไม่ใช่แค่สั่งการ มีบันทึกประวัติศาสตร์มากมายที่เล่าถึงการใช้ชีวิตของเขา เจงกิสข่านมักจะสวมเสื้อผ้าที่ทำจากขนสัตว์หยาบๆ เหมือนทหารเลว กินอาหารหม้อเดียวกับลูกน้อง และนอนกลางดินกินกลางทรายไม่ต่างกัน เขาเคยกล่าวประโยคทองที่ว่า ถ้าลูกน้องของข้ายังหิว ข้าก็จะยังไม่อิ่ม ถ้าลูกน้องของข้ายังหนาว ข้าก็จะไม่ห่มผ้า นี่ไม่ใช่การสร้างภาพ PR แต่เป็นวิถีชีวิตจริงที่ทำให้ลูกน้องรู้สึกว่า ผู้นำคนนี้ พวกเดียวกับเรา เขาไม่ได้นั่งเสวยสุขอยู่บนยอดพีระมิดแล้วชี้นิ้วสั่ง แต่เขาลุยโคลน ลุยไฟไปพร้อมกัน ความรู้สึกร่วมทุกข์ร่วมสุขนี้แหละครับ คือรากฐานของวัฒนธรรมองค์กรที่ทรงพลังที่สุด เมื่อพนักงานรู้สึกว่าหัวหน้าเข้าใจและใส่ใจพวกเขาจริงๆ พวกเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเทเกินร้อย เพื่อตอบแทนน้ำใจนั้น และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ความยุติธรรมในการแบ่งปันผลประโยชน์ กฎหมายยัตซาที่เจงกิสข่านบัญญัติขึ้น ระบุชัดเจนว่า ทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ต้องถูกนำมารวมกองกลาง แล้วแบ่งสรรปันส่วนตามผลงาน ห้ามใครแอบเก็บไว้ส่วนตัวเด็ดขาด ใครฝ่าฝืนมีโทษตาย ในขณะที่ผู้นำเผ่าอื่นๆ มักจะกอบโกยของมีค่าชิ้นใหญ่ ๆ ไว้เอง เจงกิสข่านกลับเลือกที่จะรับส่วนแบ่งเพียงเล็กน้อย หรือบางครั้งก็ยกส่วนของตนให้ลูกน้องที่มีผลงานโดดเด่น สิ่งนี้สร้างแรงจูงใจมหาศาล เพราะทุกคนรู้ว่าทำมากได้มาก ไม่มีระบบเส้นสาย ไม่มีใครมาฉกฉวยผลงาน ความโปร่งใสนี้ทำให้ทุกคนมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานเพื่อองค์กร เพราะพวกเขารู้ดีว่า ความสำเร็จขององค์กรคือความมั่งคั่งของพวกเขาเอง เมื่อเจงกิสข่านเสียชีวิตลง จักรวรรดิมองโกไม่ได้ล่มสลายไปพร้อมกับเขา เหมือนอาณาจักรของผู้พิชิตคนอื่นๆ ในอดีต ตรงกันข้าม ลูกหลานและแม่ทัพของเขาสามารถสานต่อภารกิจ ขยายดินแดนออกไปได้กว้างไกลกว่าเดิมเสียอีก นั่นเป็นเพราะเจงกิสข่านไม่ได้สร้างแค่ตัวบุคคล แต่เขาสร้างระบบที่ยั่งยืน ระบบที่คนเก่งสามารถขึ้นมามีอำนาจได้ ระบบที่ตรวจสอบและถ่วงดุลกันเอง และระบบที่ให้ความสำคัญกับระเบียบวินัยเหนือสิ่งอื่นใด เขาเปลี่ยนชนเผ่าเร่ร่อนที่กระจัดกระจาย ให้เป็นสถาบันที่มีรากฐานมั่นคง จนสามารถปกครองดินแดนตั้งแต่จีนไปจนถึงยุโรปตะวันออกได้นานนับศตวรรษ
บทเรียนจากทุ่งหญ้าสเตปเมื่อ 800 ปีก่อน บอกอะไรกับคนทำงานอย่างเราในวันนี้ ข้อคิดแรกคือ ทลายกำแพงแห่งอคติ และวัดคนกันที่ผลงานหรือ Meritocracy อย่าปล่อยให้ระบบอาวุโส นามสกุล หรือสถาบันการศึกษามาเป็นตัวปิดกั้นโอกาสของคนมีฝีมือ องค์กรที่แข็งแกร่งคือองค์กรที่เปิดเวทีให้คนเก่งได้ฉายแสง ไม่ว่าเขาจะเป็นเด็กฝึกงาน หรือพนักงานระดับล่าง ถ้าเขามีไอเดียที่ดี มีวิธีแก้ปัญหาที่เข้าท่า ผู้นำต้องกล้าที่จะรับฟังและผลักดัน การทำเช่นนี้นอกจากจะได้นวัตกรรมใหม่ ๆ แล้ว ยังเป็นการซื้อใจคนรุ่นใหม่ ให้อยากอยู่กับองค์กรไปนานๆ ข้อคิดที่ 2 คือสร้างทีมที่เชื่อมโยงกันด้วยเป้าหมาย ไม่ใช่แค่หน้าที่ ลองหันกลับมามองทีมของคุณครับว่าวันนี้เราทำงานแบบไซโลหรือเปล่า เราสนใจแต่งานของตัวเองจนลืมภาพใหญ่ขององค์กรหรือไม่ หน้าที่ของผู้นำคือการทำให้ทุกคนเห็นว่า งานชิ้นเล็กๆ ของเขาเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าอย่างไร และสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนพร้อมที่จะช่วยเหลือกัน เหมือนหน่วยรบอาบันที่รู้ว่าถ้าเพื่อนล้ม เราก็ไม่รอด การสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety ให้พนักงานกล้าพูด กล้าแย้ง และกล้าช่วยเหลือกัน คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ และข้อคิดสุดท้ายคือ ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างและไม่หยุดเรียนรู้ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วเสียยิ่งกว่าการควบม้า ผู้นำที่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ จะเป็นคนแรกที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จงกล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ แล้วมองหาคนรู้มาช่วย จงถ่อมตนและเรียนรู้จากทุกคน แม้กระทั่งจากคู่แข่ง และที่สำคัญที่สุดคือ จงเป็นผู้นำที่ลูกน้องสัมผัสได้ ไม่ใช่ผู้นำบนหอคอยงาช้าง ความเหนื่อยยากที่คุณแบกรับร่วมกับทีมงาน จะกลายเป็นเกราะป้องกัน และความศรัทธาที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้ เจงกิสข่านอาจจะถูกจดจำในฐานะผู้ทำลายล้าง แต่ในอีกมุมหนึ่ง เขาคือนักสร้าง ผู้สร้างระบบที่พิสูจน์แล้วว่า มนุษย์เราไม่ว่าจะมาจากร้อยพ่อร้อยแม่ หากได้รับโอกาสที่เท่าเทียม ภายใต้กติกาที่เป็นธรรม และมีผู้นำที่เข้มแข็ง ก็สามารถรวมพลังกันทำในสิ่งที่โลกต้องจารึกได้ วันนี้ลองถามตัวเองดูครับว่า ในทีมของคุณ คุณกำลังสร้างกำแพง หรือกำลังสร้างสะพาน คุณกำลังตัดสินคนจากเปลือกนอก หรือมองทะลุไปถึงศักยภาพข้างใน และคุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นผู้นำที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นตำนาน มาร่วมถอดรหัส และเติบโตทางความคิดไปพร้อมกัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการ TKD ถอดรหัสผู้นำเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ